สวัสดีครับ พี่น้องครับ <coughs> โอ้ย คอแห้งครับ ครับพี่น้องมื้อนี้มีโอกาสได้มาทางตะการพืชผลนะครับเนาะอำเภอตะการก็เลยพาพี่น้องมา แวะเบิ่งนี่ครับ เห็นเห็นเห็น เพิ่งเคยได้ยินชื่อว่าหอไตรอยู่หนองคุรุคุรุครับ ก็เลยพี่น้องพาพี่น้องมาจอดแวะเบิ่งนี่ครับ นี่คือหอไตรหอไตรโบราณพี่น้อง หอไตรโบราณที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาเพื่อเก็บพวกพระไตรปิฎกของพระพุทธศาสนาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิตั้งไว้กลางน้ำครับ สาเหตุที่เพิ่นสร้างหอไตรที่ตั้งไว้กลางน้ำนี่ในจังหวัดอุบลนี่ผมพอผมฮู้ๆคือ จะมีหอไตรอยู่อยู่ตะการแล้วก็มีหอไตรอยู่อยู่ในตัวเมืองอุบลครับ อยู่ในวัด วัดป่าน้อย เพิ่นก็สิสร้างแบบเดียวกันครับ ลักษณะแบบเดียวกันเลยพี่น้อง นี่คือสร้างหอไตรไว้อยู่กลางน้ำการที่เพิ่นสร้างไว้กลางน้ำก็คือ จะเป็นพวกกันพวกปวก พวกปวก พวกมดเนาะพี่น้องเนาะเพื่อบ่ให้ไปทำลาย พวกกัดกินพระไตรปิฎกแต่ว่า ตัวนี้ผมบ่ฮู้ว่าเพิ่นรื้อข้างล่างออกหรือจั่งใดเนาะครับนี่มันบ่มีบันไดขึ้นไปครับ แต่คิดว่าข้างบนตรงเนี้ยขอบไตขอบเทิงนี่จะเป็นหม้องเก็บ เก็บพระไตรปิฎกครับ แต่ตอนนี้มันเข้าไปบ่ได้ครับ มันบ่มีสะพานมีสะพานเข้ามา แต่ว่ามันบ่มีบันไดต่อกับหอไตรครับพี่น้อง แต่เป็นเบิ่งหอไตรน่าสิอายุหลายร้อยปีอยู่ครับนี่ เป็นเป็นการสร้างแบบโบราณอีหลีครับ เป็นไม้ทั้งเบิดเลยเนี่ย เป็นการสร้างแบบโบราณเพิ่นสร้างเพื่อเก็บพระไตรปิฎกครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหนองคือหนองคุรุครับพี่น้อง หนองคุรุ นี่ถ้าไผมีโอกาสได้ผ่านมาทาง อำเภอตะการพืชผลเนาะครับลองแวะเข้ามาเบิ่งหน่อยครับ แต่นี่ เฮาย่างไปก็ได้แต่ตรงสะพานไปฮอดหั้นก็จะเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาย่างไปดีกว่าครับ มันมันมันบ่มีทาง มันบ่มีทาง ทางขึ้นพี่น้อง มันบ่มีทางขึ้นไปตรงหอครับ อยากเข้าไปเบิ่งอยู่ ไม้ก็น่าสิเป็นพวกไม้ไม้แดง หรืออาจจะเป็นไม้ขะยูงหรือ เป็นไม้ตะเคียนที่จะเอามาเฮ็ดเป็นเสาครับพี่น้อง แต่อันนี้ข้อมูลนี่ผมบ่ชัดเจนเนาะครับ เพราะว่า <coughs> เพิ่งเทื่อแรกครับเพิ่งเทื่อแรกที่ที่ได้มา ผ่านมาหลายเทื่ออยู่ครับ แต่ว่าบ่มีโอกาส เพิ่นบอกว่า หอไตรหอไตรแต่ว่าผมบ่ได้เข้ามาทางนี้ครับ ผมมีแต่อ้อมไปทางพู้น อ้อมหนองไปทางพู้นแต่ว่า ทางพู้นพัดบ่เห็นหอไตรผมก็พยายามแนมหาพอดีมื้อนี้มีโอกาสครับ พาแฟนมาสมัครสอบก็เลยแวะเข้ามา เส้นนี้ครับเส้นทางเข้าทางนี้ ก็เลยมาเห็นตรงนี้ ก็เลยจอดเบิ่งครับ อ๋อ ตรงนี้จะแตกต่างกันกับตัวอยู่เมืองอุบลเนาะครับพี่น้อง คือ หน้า เฝ้าหอไตรเพิ่นก็จะมีรูปปั้น พระอุปคุต กับองค์พญานาคครับ แล้วก็มี เทพหยังล่ะผมก็บ่รู้ชื่อ นี่ บันไดใหม่ก็ยังเป็นบันไดใหม่โบราณเนี่ยพี่น้อง เป็นสะพานโบราณตอนนี้น้ำมันลดครับ น้ำมันลดสงสัยเพิ่น สิเฮ็ดใหม่สิบูรณะใหม่มั้งครับนี่ นี่ โอ้ จะแตกต่างกันอยู่กับตัวอยู่ในเมืองอุบลอยู่ครับพี่น้อง คือ ไอ ตัวอยู่เมืองอุบลคนที่สามารถย่างเข้าไปได้เป็นคล้ายๆบ้านหลังหนึ่งเลยครับ แต่นี่เพิ่น คนแต่ก่อนนะน่าจะ ใส่บันไดพาดเข้าไปครับ หรือมีบันไดปีนขึ้น นี่ สาธุ นี่ครับ ตรงนี้ที่เป็นกุญแจปิดน่าจะเข้าประตูตัวนี้ครับ หมุนเข้าประตูตัวนี้ที่เพิ่นล็อกกุญแจไว้ คือ เนี่ย เท่าที่ผมเบิ่งก็ยังเป็นแบบเป็นการเข้าริมนะครับเบิ่ง เข้าริมแบบโบราณเสาทั้งเบิด สอง ห้า สิบ ยี่สิบยี่สิบห้าต้นพี่น้อง เบิ่งครับเฮาเข้าไปข้างในบ่ได้น่าสิมีพระไตรปิฎกอยู่นะครับทางในนี่ สิเป็นศิลปะแบบโบราณครับพี่น้อง แต่ว่าบ่มีบันไดขึ้นครับบ่ฮู้ว่าขึ้นขึ้นทางใด แต่พวกพระไตรปิฎกเพิ่นน่าจะเก็บอยู่ในนี้ เพิ่นเอิ้นหอไตรหอไตรตรงนี้เฮาก็สิอยู่ประมาณ กลางๆหนองครับนี่เป็นหนองคุลุ เพิ่นเฮ็ดไว้เลยเบิ่งไม้ครับโอ้ยพี่น้องเอ้ย ทนครับนี่ ไม้ <coughs> ข้างล่างก็สิเป็น น้ำ ถ้าน้ำขึ้นมันก็สิเต็มเบิดนี่ครับ จะเป็น หอไตร ที่เพิ่นใส่ เก็บพวกพระไตรปิฎกจากใบลานเนาะครับเนาะเพราะว่าสมัยแต่ก่อนที่บ่มี สมุดหนังสือส่วนหลายเพิ่นก็สิเก็บไว้ในใบลานแหละครับพี่น้อง ก็สิมีหินแกะสลักพระอุปคุตกับ องค์พญานาคครับ ที่เฝ้าทางเข้าหอไตร เนี่ย มื้อนี้มีโอกาสก็เลยพาพี่น้องนี่มาเลาะเบิ่งครับพี่น้องครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำเด้อครับเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้า ถ้าได้ไปหม่องใด กะผมก็สิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งครับ บรรยากาศสถานที่สำคัญสำคัญสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละ อำเภอแต่ละจังหวัดถ้ามีโอกาสได้ไปเนาะครับพี่น้องครับ นี่ หนองพื้นที่มันสิใหญ่ไปพู้นครับบ่ฮู้ว่าจักไร่ เพราะว่า เพิ่นบ่มีประวัติให้ไหมครับ เพิ่นบ่มีประวัติให้ แต่ว่าหนองนี่ใหญ่ แต่ว่าผมมาเห็นเพิ่งมาเห็นหอไตรอยู่นี่ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นตัวน้อยแบบนี้เป็นเหมือนแบบ เอาคนมุดเข้าไปก่อนแล้วจั่งยืนได้ครับ ทรงหลังคาจั่วมันสูงแต่ถ้าอยู่ใน ในตัวอุบลน่ะวัดป่าน้อยถ้าผมจำบ่ผิดน่าจะอยู่วัดป่าน้อยนะครับ ผมก็เอิ้นแต่ชื่อวัดป่าน้อยนะคือตัวนั้นเพิ่นสิเป็นทรงสูง แต่ก็ตั้งอยู่กลางน้ำเหมือนกันครับ ตั้งอยู่กลางน้ำเหมือนกัน โอเคครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งซ้ำนี่ครับฝากกดไลค์กดแชร์นำครับผม มื้อนี้นายตั้งใจลาไปก่อนครับสวัสดีครับ